สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ อนุทินฮัมเพลงเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้หลังพิธาไม่ผ่านมติรัฐสภา หลังจากเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รัฐสภาเปิดประชุมพิจารณาให้ความเห็นชอบ โดยมีการเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย แต่ไม่ผ่านเสียงกึ่งหนึ่งนั้น ล่าสุดวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กระแสสังคมยังคงถกเถียงถึงเรื่องดังกล่าว โดยในเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบหก นาที พบว่านายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรมว.สาธารณสุข ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย หนึ่งในผู้ลงเสียงไม่เห็นชอบในการโหวตนายก ได้โพสต์รูปตัวเองใส่สูทดำ พร้อมระบุข้อความ หล่อปัง ตันตะตะ ร้องลาว ตาตาตา ซึ่งเป็นท่อนของเพลงประกอบละครซีรีส์เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นำแสดงโดยโจหลิวฟะ อย่างไรก็ตามโพสต์ดังกล่าวมีการปิดการคอมเมนต์ ไม่ให้ผู้ใดสามารถแสดงความคิดเห็นได้ แต่ประชาชนก็เข้าไปร่วมกันกดโกรธกันเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ ดอท คอม ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ